เป็น joint birthday รวมกัน คนหนึ่งอยากได้ Sonic คนหนึ่งอยากได้ mermaid มันจะเป็นยังไง
จะสนุกหรือจะตีกันตายก่อนไม่รู้
<laughs> อาจจะมีตีกัน
Daily
Deans
สวัสดีครับทุกคน
ใช่เออก็ช่างอ่ะได้มีเหมือนคนนี้หรือเปล่าเนี่ยมีเตรียมกันเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนไหมพี่ติติเหมือนไหม
เหมือนเลยโอ้ย
สูงเท่ากันเลยด้วยนะ
เท่ากันเลยเป็นเพื่อนกันเลย
ตาได้ไม่สีเขียวเหมือนกันหรือเปล่า เขียวป่ะ
เขียวไหม ไม่เขียว
ว้ายโอ้โหแข็งแรงด้วย ฮะวันนี้บินได้เลยเหรอ วันนี้บินไม่ได้นะ <laughs> วันนี้บินไม่ได้นะ เอา
เดมี่ <laughs> เดมี่เอามาด้วยเหรอลูก
โอเคโอเคโอเค
โอ้โหเดมี่มีเพื่อนใหม่แล้ว
วางเลย
วางเป็น display หน้าร้านจ้ะ
นิ่งเลย อุ้มไปแล้ว
เฮ้ยตัวแข็ง
ใช่เดมี่เปล่า ไม่ใช่เหรอ เห็นเดมี่หรือเปล่า เห็นน้องเดมี่ไหม
ก็เดี๋ยววันนี้จบงานจะไปดูสถานที่จัดงานให้กับ นี่และนี่วันเกิดเขาจะจัดรวมกัน เดี๋ยวไปดูกันต่อ
Hallelujah. Demi, you like cowboy hats?
No.
No?
No?
ตัวไหนอะลูก
Mermaid.
She's Jessie, she's your friend now. เป็นเพื่อนรักเพื่อนร้าย
เพื่อนรักกันเพื่อนรักเพื่อนรักไม่ต่อยกันไม่ต่อยกัน
เอาทีวีของมวยไทยมาส่งขายไม่ต่อยกันไม่ต่อยกันไม่ต่อยกัน
มาเช็คสถานที่หน่อยฮะสำหรับวันเกิด Dylan and Demi จัดพร้อมกันปีนี้ว่าดูว่าที่นี่จะเหมาะสมและเด็กจะชอบไหมของเล่นแบบว่าถูกใจหรือเปล่า
ค่อยไปดูวันนั้นที่เราจัด
Go down,
ไม่สปอยเลอร์ อันนี้คือคุณหันษาเป็นเพื่อนสนิทของนาดักกี้แล้วก็จะบอกว่าใครๆที่อยากจะมาเที่ยวพาลูกๆมาเที่ยวได้ที่ Playmondo เพราะว่าของครบมากของแบบสนุกแน่นอนมีทั้งเลเซอร์แล้วก็ playground อยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดดีแลนกับเดมี่ที่นี่
เด็กๆตื่นเต้นมากไปดูกันไปดูกัน
ว้าว
เสียงดังแบบ หนุ่มๆชอบ
ได้สถานที่แล้ว
ได้แล้วเด็กชอบมากมันแน่นอน
มันแน่นอนเดี๋ยวมาดูกันว่าวันเกิดดีแลนกับเดมี่จะเป็นยังไงเป็น joint birthday รวมกัน คนหนึงอยากได้ Sonic คนหนึงอยากได้ Mermaid มันจะเป็นยังไง
ไม่รู้จะสนุกหรือจะตีกันตายก่อนไม่รู้
<laughs> อาจจะมีตีกัน
แล้วเจอกัน
Happy birthday, dear Demi.
Happy birthday to you. Oh yeah! Ready? Dylan, go get Demi.
Demi, come on. Demi, Mama,
Put the music off. Put the music off.
Demi, Demi.
Ready? 1, 2, 3. Birthday to you. Happy birthday, dear Demi. Happy birthday to you.
อุ้ย อุ้ย โอ้ย
อ่ะ
โอ้
Happy birthday
ยืนตรงนี้นิดนึง
สวัสดีค่ะ
มาแล้
มากันแล้วสรุปว่าก็เลือกสถานที่นี้ก็คือ
ว
Playmondo นั่นเอง
นี่เป็นวันที่ทุกคนรอคอยครับโดยเฉพาะเด็กๆแล้วก็เราสองคนว่าถึงแล้ววันเกิดพี่ดีแล้วก็เดมี่จัดในวันเดียวกันที่เดียวกันจะวุ่นวายขนาดไหนต้องลองดูกันวันนี้
แต่มันมากข้างในคือเด็กเข้าไปถึงปุ๊บก็แบบ แล้วก็กระโจนเลยทันที วันนี้
นี่ยามากันไม่ครบนะมากันไม่ครบนะ
ยังมากันไม่ครบน่าจะมาแบบแค่ครึ่งเดียวที่เหลือกำลังทยอยกันมา ก็ปิดทั้งหมดเพื่อเด็กๆเลยนะคะ วันนี้ก็
นี่
enjoy ได้เดี๋ยวจะมี laser tag ไปเล่นยิงกันข้างใน วันนี้ก็จะเป็นธีม Sonic กับ Little Mermaid
ถูกต้องถูกต้อง
แม่ก็ใส่ Little Mermaid
ไป let's go ไปเล่นแล้วอยากเล่น แล้ว
Let's go.
อ่านลูกโอ้
Oh, Demi, say thank you.
นี่ พี่นิวมีของขวัญให้ด้วย
ค่ะ Thank you. Beautiful. Demi, come say hi to your friend. Wow, thank you.
Thank you, Nicole.
Oh, so sweet.
Come on, have fun.
สร้อยยูนิคอร์นมาแล้ว โอ้โห ชุดสวยเข้ากันกับสร้อยเลยอ่ะ What's it your birthday?
Thank you.
เอาไหมคะ ไหนเขามาหน่อยไหน อ๋อ เอาใส่เลยใส่เลย
ค่ะ
นี่โชว์หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ให้พี่ตามดูหน่อยค่ะ เข้ามาใกล้ๆ
นี่ครั้งแรกของดีออนได้มาเที่ยว Hey, you like it, don't you?
Like an animal, go back to the zoo.
Yes, go back to the zoo.
ครับดีครับดี
ฮัลโหลดีแลนด์กล่องก็เริ่มเลย หวังว่าจะชอบนะ
ค่ะพี่ต้อยมา
เฮ้ยไหนอ่ะพี่ต้นหาไม่เจอ
แล้วว่า
ตอนนี้
อะไรอ่ะอุ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ ต้องหัวใจ เออเออเออ
เดี๋ยวให้พี่ดีหมดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเอาดิหอมแก้มพี่ต้อยทีนึงเร็ว แกะได้เหรอ แกะได้เหรอ
แกะเลยเหรอ ยังไม่ถึงเวลาหรือเปล่าเดมี่
แกะเลย
เอาไปรวมไว้ก่อนดีกว่า
ไปรวมไว้ก่อน
เอาไปรวมก่อนแกะทีเดียวแกะทีเดียวแกะทีเดียว
พี่เอาไปแล้วนะ ผู้หญิง Like, yeah, the difference here is quite, yeah, girl, girl, girl.
ทำไมฮะทำไมถึงผู้หญิงฮะ
ต่ำค่ะ
อ๋อ
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิง
ไป
Shoot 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 ตอนนี้มา laser tag นะคะเดมี่จะยิงใครคะ จะยิงพี่จ๋า ยิงเพื่อนๆไหมยิงเพื่อนๆ
พี่ดีแลนอยู่สีฟ้านะ
ใช่ เดมี่ยิงพี่ดีแลนนะ เด็กเยอะมากสนุกมาก สนุกและเหนื่อยมาก
Who's ready to play some laser tag? Who's gonna win? Boys team or girls team? Girls! Let's go, let's go!
ไม่ให้
ไม่ได้
ไม่ของเดมี่ อย่างหนู
ไม่ให้ดูเหรอคะ
เขียว สีเขียว
ตอนนี้ก็เด็กๆ enjoy มาก 11โมงครึ่งแล้ว เรามีเวลาถึงตอนเที่ยง เดี๋ยวเราจะต้องจับปูใส่กระด้งก็มาในห้องนี้ แล้วก็มาเป่าเค้กวันเกิดก็ของเดมี่ mermaid ของดีแลนโซนิก Cake time, everybody! Come to the party room.
I'm in it. Me, I'm so good.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dylan and Demi. Happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay. Yay!
Happy birthday, Dylan and Demi. I hope you have a great day and enjoy school and everything you do. Bye.
สุขสันต์วันเกิดเดมี่กับดีแลนนะคะ ก็ขอให้เป็นเด็กที่น่ารักแล้วก็แข็งแรงแข็งแรงแบบนี้ตลอดไปนะคะ
Happy Birthday ครับ
Happy birthday ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เต้ยก็อวยพรน้องเดมี่และน้องดีแลนนะ ขอให้โตมาแล้วก็ยังแบบหล่อสวยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นเด็กดีของพ่อคุณแม่ และที่สำคัญคือต้องเรียกพี่เต้ยเสมอนะฮะอย่าเรียกอย่างอื่นนะครับ
Happy birthday, Demi.
And Dylan.
สวัสดีครับ วันนี้วันคล้ายวันเกิดของน้องเดมี่กับดีแลนนะครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆ เป็นเด็กดีที่ของคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็เรียนหนังสือเก่งๆนะครับ Happy Birthday ครับครับ
Happy birthday, Dylan.
Happy birthday, Demi.
We shall ski together next year.
We're gonna have a really good time.
You're growing up to be a very strong and nice boy. So looking forward to our time on the slopes.
Wonderful. Happy birthday, guys.
Happy Birthday นะคะ น้องดีแลนมีความสุขมาก ๆ นะคะ เป็นที่รักของทุก ๆ คนค่ะ
Happy birthday นะ
นะคะเดมี่ดีแลนมีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday เดมี่ดีแลนนะคะ มีความสุขมากๆค่ะ
Happy Birthday นะครับ ขอให้มีความสุขมากๆครับ
สวัสดีค่ะ Happy Birthday น้องดีแลนกับน้องเดมี่นะคะ Enjoy นะคะ
เดมี่ Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ลูกหลานทั้งหลาย เดี๋ยวจะมีญาติญาติๆมาเรื่อยๆ <laughs> รักนะคะ สองตัวแสบ
โอ้ Happy Birthday หลานๆทุกคนเลยขอให้มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรง
Turn slowly. หักแบบหักแบบอะไรลูก
Can you get down?
I get down. You wanna go by yourself? อ่ะโอเคไป go ไล่แม่ลง
I would rather be. I found you today. It feels like it's been forever, laughing all day.
เดมี่วันนี้สนุกไหมคะ เฮ้ยวันนี้สนุกไหมคะ
ไม่สนุก
ไม่สนุกเลยเหรอ แล้ววันนี้เดมี่ยิงพี่ดีแลนไปกี่รอบคะ
หนึ่งรอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบเลยเหรอ
But I shot you 10.
You shot me
แต่เดมี่โดนยิงไหมเดมี่โดนเลเซอร์ยิงไหมโดนไหมหรือเดมี่วิ่งหนีอย่างเดียวเลย
Thank you all my friends for coming to my birthday.
วันนี้สนุกไหมครับ
สนุก
Yeah เอาอีกไหมปีหน้าเอาอีกไหมจบแล้ว สุดๆ สุดๆ เหนื่อยสุดๆโอ้โหแต่มันเด็กน่าจะสนุกนะ
ยังไม่ได้นั่งเลย ยังไม่ได้กินน้ำเลยสักอึกเนี่ย
ได้กินแต่ไอติม
สนุกมากก็ต้องขอบคุณ Playmondo นะคะ แล้วก็
น่ารักมาก น่ารักมากครับ สถานที่เจ๋งมาก ๆ เลย
สุดยอด
ถูกใจ
มาก
วัยรุ่นถูกใจเด็ก ๆ แบบนี้ จะเล่นข้างในหรือจะมามันกันต่อด้วย laser tag นี่ โอ้โหพี่ดีแบบสะใจสุดๆวันนี้เดมี่ก็ชอบนะเดมี่ก็ยิงใหญ่เลยเนี่ย
ยิงใหญ่เลยเมื่อกี้ แต่ว่าแม่ต้องคอยวิ่งตามแม่ปวดหลัง ก็ Happy Birthday ดีแลนกับเดมี่มามีกับ Daddy love you so much รักลูกๆมากนะคะ
We love you ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับ Thank you all the friends.
ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่มานะคะ
See you next year.
The parents.
See you next year.
I'm 7 years old.
เดมี่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
4
อะไรนะคะ
6
6ขวบ
ไม่ใช่สี่
6ขวบทำมือยังไงคะ6ขวบโอเค พี่ดีครับ โตขึ้นแล้วพี่ดีอยากเป็นอะไร
I want to be a builder once I grow up. อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ รักษาเอาไปรักษาใครคะ
รักษาตัวเอง Thank you, Mom and Daddy, for planning this birthday. Thank you, Mommy and Daddy. No.
ดีแลนรักเดมี่ไหมคะ
Love.
รักต้องทำยังไงนะ
รักต้องทำยังไง
This one is from Dia from your class. This one is from Ingrid. Aww. What is it? What is it?
Robin.
What's her name?
Anna.
Anna.
Oh, wow.
Ooh, do you like it? Say thank you, Ingrid.
Thank you, Boo Boo.
Ingrid.
Wow.
What is it?
Mermaid.
Yes.
Thank you, Kaya.
What did Miss Patty give you, Demi?
Oh, astronaut.
Ah, astronauts. Oh, planets. That's awesome.
Thank you, Miss Patty. Sticker.
It's from Pim. From Pim. มันมีพิมพ์สองคนใช่ไหมคะ พิมพิมรา
Wow!
อะไรคะ
It's a mermaid.
Wow.
Whoa!
Whoa.
Whoa! Cool!
Wow. What is it?
Knuckles!
What?
From Sonic Prime!
Wow. That's cool. Like it? Say thank you, Pim.
Yeah. Thank you, Pim. I am Knuckles. The Echidna. Now we punch
<laughs> ดีออนงงใครวะ
Lego!
Ooh.
Nice! Nice! This looks cool.
Say thanks, Uncle Yash.
Thank you, Uncle Yash. This is cool. Present.
What does it say?
Happy birthday, Dylan.
From
From Ben. It's a robot? Cool. They move by themselves because they have wheels.
Nice.
Thanks, Ben.
Nice.
Thank you, Freddy.
Nice. Dr. Eggman.
And the same machine.
Ah. Extra.
Whoa! I never seen bullets like this before. And this looks cool.
Nice.
Thank you.
I know. A car!
Lego?
A Lego car.
Cool.
For how old?
Wow, that's a nice looking car.
8 years old.
Perfect for you.
Nice.
Another Lego car.
From Ingrid.
From Ingrid? Oh, nice. Oh, that's so cute. She got you a nice present.
A Nerf gun.
Whoa, that's a big one.
This is a minigun.
Wow.
Thank you, Ingrid. This one's from Life.
He
Life.
life, oh, nice.
There's so many Sonic Prime. 1, 2, 3, 4, 5, and 6 of them.
Wowzers.
Let's open them.
Is it just like that one over there?
Yeah, they're exactly the same.
Oh.
They're the same picture. Look.
Oh, so then you got other characters now.
Yeah, look what's inside this.
No.
Thank you, Peli.
He knows what you love, doesn't he?
Sonic. Bye, everybody!
Like and subscribe.
Don't forget to like and subscribe on this video with my birthday. Sonic Fun. Bye! Bye! ขอบคุณที่ดูรายการอุช้างนะคะ